โอเคนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะ ชัดเลย
สวัสดีครับ แต่ข้างบนมี pickaxe นะ
ไม่มีฮะคลิ
ชิบหายแล้วครับ
โปรเทค โปรเทค
กล่องนี่ก็ขยันเยอะจังเนาะ
โอ้โห โอเคปะ
นี่นะครับ เราจะปีนขึ้นไป
เอ็มีแอปเปิลทองเหรอ
มี
เอ้ยมาแบ่งกันดิ
นี่แบ่งอะไรวะ
แบ่งแอปเปิลทองมั่ง มึงรวย แบ่งแอปเปิลทองหน่อย เอามาครึ่งหนึ่งอ่ะแบ่งหมดเลย
แป๊บนะ เดี๋ยวขอคน
เอาแบ่งน้ำยาด้วยคนละครึ่ง
โอ้ยมึงเรื่องมากจังวะ
ก็มันต้องแบ่งเพื่อความเสมอ
นี่ อ่ะในกล่องนี้กัน
คนละครึ่งอ่ะ เอ้ยอย่าแบ่งงั้นสิ เออเอามาเดี๋ยวได้30
โอ้ย
อันเมื่อไหร่เดี๋ยวบอกทำไปเล่นให้
น้ำยานี้ด้วย
เอามาสิเอามาอีก โอเค
เนี่ยมีแค่เนี้ย แอปเปิลทองแอปเปิลทองเอ้ยขอโทษ
โอ้ย
แอปเปิลทอง
แล้วแกมาตีอะไรเนี่ยแอปเปิลทองแบ่งคนละ32 อัน
เอ้ยเยอะเดี๋ยวเขาจับทั้งสองอัน ไอ้มิก
ก็32ไง
บ้าวเองได้เยอะเกิน อีกสองอันโอเคพอละ
โอเคครบแล้ว
นี่ต้องลงทางนี้เว้ย ช้าว่ะใช้ดาบไม้ดีไหม
ตัวสู้หรือแมปอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเป็นแมปกระโดดอ่ะ
มันก็เจอละ
นะครับจังหวะนี้นะครับคุณปื้ม สวัสดีเขาก็ลงไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวนี่มันห้องใต้เตียง
นี่แล้วนะครับลงมาแล้วนะครับแต่ยาแมงมุมยังติดหลังผมอยู่แต่เราก็วิ่งไปเถอะ
มันอยู่ทางนู้นนี่หว่านะมันห้องใต้เตียง
เพื่อ
โธ่
ไหนวะ โอ้ตุ๊กตาใหญ่ดีเนี่ย
ที่จริงมันไปทางนี้ไม่ใช่หรือ
แช่งมั่ง
ผมไม่ค่อยเซียน
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมกันนะครับแต่ผมไม่ใส่คลิปแค่พูดเบื่อๆอย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวกูจะกระโดดไปไงวะเนี่ย
เฮ้ย แอปเปิลทองประทังชีวิตคุณหน่อย
เฮ้อ
อร่อยดีไม่มีประโยชน์กินแล้วดอง
โอ้ยโอ้โหกินแล้วดองทีนี้ตายเลยเดี๋ยวกินยาจำก่อน
เฮ้ยอยากจำมันไหนวะ
สีเขียวๆอ่ะ
อันนี้เหรอ
เออ โอ้ปื้มมันได้ยาจำโคตรเยอะเลย
เนี่ย
เฮ้ยชึบต้องกินยาปั๊มอ้า แอปเปิ้ล golden apple ช่วยหน่อย
เฮ้ยแม่งมีหรือเปล่าแอปเปิลทองกระดูกระดอกระเดี๋ยวมอเฮ้อ ลงมาทีเดียวนี่ขาหักตายเลย
เขาเป็นพวกเราเนี่ยเป็นคนโดดไม่เก่ง
แต่ผมชอบกิจกรรมโดดๆนะครับ ไม่ให้กิจกรรมโดดๆลอยถ้วยนะครับ
เดยเดยเดย เลยถ้วยเลยถ้วย
เอ้ยหันหน้าจอไม่ได้กูนี่เงือบไปเลยเอาแล้วนะครับ จังหวะนี้ผมก็กำลังขึ้นไปแล้วนะครับ
ถ้าไปทางนั้น มันมีสองทางปื้มเดี๋ยวปื้มไปทางนั้นนะเดี๋ยวเขาไปทางนี้
มีสองทางเหรอ ไหนมิกไปทางไหน
ไปทางนี้ไปทางนั้นเลย ผัดกันผัดกัน คือจุ๊บทางพอทางนี้มันยากกว่า ทางที่เขาไปยากกว่าทางนั้นมันยาวจริงแต่ง่าย
เองเล่นทางนั้นเลยเดี๋ยวเขาเล่นทางนี้ เฮ้ยเผลอเดินไปเมื่อกี้ได้แล้ว
ที่ผมไปทางนั้นดีกว่าจะดีกว่าด้วย
มิกไปทางที่เขาไปแล้วกัน
เหลือแค่ไม่10 กว่าวิ20 กว่าวิ
เยี่ยมว่ะเว้ย
<laughs>
เฮ้ยมิกไปอีกทางนั่นแหละไปเลยไปเลย
เอ้ยยายปื้มมาตัดนั่นทำไมแหลกอยู่
เฮ้ยได้แล้วว้าวว้าวจ้า
ใช้ดาบไม้ตีปื้มทีปื้มกระเด็นหายไปเลย เชื่อไหม
ไอ้เพื่อนเราอยู่นี่เพื่อน
ว้า
เอ้ยเพื่อนเราอยู่นี่
ว้า โอ้ย
ว้าจ้า
เดี๋ยวนะ
กูตูแม่งมีสองทางกูไม่ไปทางนั้นหรอก
คุณ โอ้ย
กูด้ากูนี่
โชคดี
ย่า เอ้ย ผู้โชคดีที่กูเกือบตกโอ้โหผู้โชคดีอยู่ดีกูเกือบตกเลย
ดีใจด้วยนะถ้าตกก็ดีเลยแหละ
เฮ้ยมิกอันนี้เป็นทางเขาวงกตว่ะ
ขอโชคดี
เอ้ยไม่เอาเขาวงกตดีกว่า
ไม่ใช่ของกดแต่ก็ไม่เชิงใช่ไหม
ไม่เชิงเขาวงกตเลย อ้าวหลุด
โอ้ยแหลกอะ
หลุด
นะ
ทำไมทุกเครื่องเขาหลุดบ่อยจังวะ
ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยว save จุดก่อน
อ้าว อ้าว
ปลาหมา
มึงเล่นได้ไงวะมิก
โอ้ยเดี๋ยวมึงลืมรถไฟป่ะปืม
ฮะ
มึงลืมรถไฟแล้ว
รถไฟเหี้ยอะไรวะ
มึงลืมรถไฟแล้ว มึงลืมเอารถไฟมาให้กู
โอ้ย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 กลัว
มีรถไฟไหมปื้ม
ไม่มีจะเอาไปทำไม
ฮะ โอ้ยช่างมันเถอะนะ ไม่เอาก็ได้
แม่งลอง เกะกะบันได
เว้ย
เฮ้ยไม่มีรถไฟชิบหายแล้วก็เดินลงไปก็ได้ โอ้โหเจ็บทีทีนี่เดะแอปเปิลแป๊บ นั่นแหละเพื่อนนั่นแหละเพื่อนจัดไปเออไม่มือ
จัดไปอย่าให้เสีย
มึงไม่สงสารกูบ้าง่
ฮึจุบนี
ไว้แต่ไฟโง่
กูไปละ งอน เชอ เชอชี ชี
ตบแม่ง
ชีงอน รถไฟก็ไม่ให้กูไอเวน
แล้วกูมีรถไฟไหม
มี ถ้ามี
ถ้ามีกูให้20
เอาปะล่ะ เอาเดี๋ยวดูดิ
นะ
รถไฟ
ไม่ใช่ อันนั้นมันกล่อง แท็กซี่
กล่องหาอะไรเป็นสีกล่องหาอะไรเป็นสีเทา กล่องเหล็กไง
แล้วบอกกูทำไมวะ
เดี๋ยวเราเก็บก่อน เก็บทรัพยากรให้ได้มากกว่านี้ก่อน
ตอนนี้นะครับเรากำลังมุ่งหน้าไปหาคิกมวยนะครับ ตอนนี้เราต้องกระโดดไปก่อนแม่งบักแมงวันไง
ใช่ครับดูแล้วครับบั๊กก็แมลงวัน
ผมนี่เงือบไปเลยผมนี่โดดไป เฮ้อ ไปแอปเปิล ไม่อยากเห็นวัวอยากเห็นวัวปิวเปล่า
อะ
อันนี้ปิวได้ใช่ปะ อันนี้
ไหน เออทำไมมึงออกมาข้างนอกวะ
เฮ้ยเอเคตีวัวไปโย่ ป้าอ้าวที่จะตายไอ้นู่นน่ะ ฟดรถ
เฮ้ย
ได้
กูถามหน่อย
ปิว กูบ้าไปแล้ว ไอ้เวก ทำไมมึงไปอยู่ข้างบนวะ
ทำไม
อาเมียมีกับเพลอเดซิโกนจินนาโบกาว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  โอ้บัก มิกนี่นะกระโดดได้ยกยก
เออ
เยี่ยม
bjxi.com
ดีเจตัวบัวมิกเปิดของ เวลาออกไปไหนมันต้องลำบากกะ
เกะกะปื้มมาแหละ
กะมึงแหละ ไอ้ทำไมมิกคิดมวยไปอยู่ข้างบน
ทำการ checkpoint เขาเล่นเขาขึ้นจากเตียงมาแล้วก็มันมีทางด้วย
ลืมให้โจ้ โหยาวจังนะพี่ แต่
อะไรยาว
ได้ไหมว่า เขาไม่เอาเธอ มิกูเห็นมึงนี่กูปวดหัวเลย
เราจะขึ้นไปไงวะเนี่ย มันจะขึ้นไปไง เอาขึ้นมาทำไมเนี่ย โอ้ อะไรวะเนี่ย ว้าย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโทษทีตีผิด
เอา
โอ้โทษตีผิด
เออ ไม่เป็นไรเราให้อภัยเว้ย เข้าไปในรูนี้ ตีมา
โอ้ยไอ้ปื้ม ไอ้เวนไปเล่นเซิร์ฟอื่นละ
ชมหน้า
โอเคครับสำหรับนี้ก็ค่อยเจอกันใหม่นะครับ โอ้ยเหี้ย โอเค